สวัสดีครับกิตติครับวันนี้กิตติอยู่ในจังหวัดพิจิตรนะครับถ้าขับรถเข้าตัวเมืองพิจิตรก็ยี่สิบสองกิโลครับแต่ว่าเมื่อกี้ขับรถมาตามถนนสายหนึ่งหนึ่งเจ็ดวิ่งจากนครสวรรค์เพื่อไปนู่นเลยฮะไปพิษณุโลกนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้ออกมาจากนครสวรรค์ก็แค่เก้าสิบโล ตามถนนหนึ่งหนึ่งเจ็ดเพื่อไปพิษณุโลก ที่ผมยืนตรงนี้นะฮะไปนู่นเลยพิษณุโลกแค่สามสิบห้ากิโลครับมองขวามือก็เจอโครงการนี้เลยครับของพี่หนึ่งสยามนะ รับสร้างบ้านน็อคดาวน์อยู่ในจังหวัดพิจิตรอยู่ติดถนนสายหลักเลยครับโอเคครับไปดูทรงดอกจิกของพี่หนึ่งสยามด้านในครับ ครับนี่คือบ้านทรงดอกจิก หลังคาซ้อนสองชั้น มุงด้วยกระเบื้องหลอนคู่นะท่านผู้ชม นะลักษณะการทำของพี่หนึ่งสยามเนี่ย ก็คือ เอาระเบียงมาไว้ตรงหน้าบ้านทางขึ้นอยู่ตรงนี้ฮะตรงกลางขึ้นตัวบนบนซ้ายพอขึ้นไปบ้านหลังนี้สูงประมาณหนึ่ง เจ็ดสิบแปดสิบเซน แต่ว่าเพื่อนๆสามารถยกสูงต่ำได้ใช้เสาหน้าหกนะฮะท่านผู้ชมดูนะเสาหน้าหก อันเนี้ยจริงๆก็ทำเสร็จแล้วเมื่อสามเดือนสองเดือนที่แล้วครับ แต่ว่าเขาส่งให้ไม่ได้ส่งให้ลูกค้าไม่ได้ซึ่งเขาจองแล้ว เดี๋ยวก็จะลงสีนะเดี๋ยวเขาลงสีผมเลยถ่ายมาให้เป็นทางเลือกแก่เพื่อนๆถ้าเกิดว่าอยากสั่ง รับโครงการโครงการรับสร้างบ้านของพี่หนึ่งสยามก็ลักษณะนี้เลยครับทำแบบนี้เลย แล้วบางอย่างดัดแปลงได้อีกนะดัดแปลงด้วยตามเราต้องการนะแต่หลังนี้ก็ทำอย่างนี้ฮะเอาดูฮะระเบียงนะตรงตรงยื่นหัวหน้าบ้านน่ะ ขอพูดใหม่นะซุ้มศาลาน่ะที่ยื่นมาหน้าบ้านน่ะสองเมตรยี่สิบคูณสองเมตรยี่สิบ นะแล้วก็มีระเบียงอยู่ตรงนี้ นะสองเมตรคูณหกเมตร ครับผมแต่ไอห้องตรงนู้นหัวมุมนู้นทำมุกยื่นออกมาห้าสิบเซน เป็นฝาเพียม เสาที่ใช้นะก็คือเสาหน้าหก นะท่านผู้ชมนะเสาหน้าหก อ่าใต้ถุนหรือว่ารอดเนี่ยวางอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าเซนคานนะเป็นคานตัวเดียวยาวนะทรงยาว โอเคนะอาจจะมีสิ่งของกีดขวางเกะกะนิดหน่อย เพื่อนๆไม่ว่านะบ้านน็อคดาวน์อย่างนี้ฮะหน้าต่างเป็นหน้าต่างแบบวีโก้ฮะวีโก้ดันออกข้างฮะช่องหนึ่งมีสามบานดันนะ ฝาเปียมนะตามมุมเสาอะไรนี่ก็เก็บมอบเก็บกรุไว้เรียบร้อยเลย อาจจะมี เอาฝาบ้านมาพิงไว้เนี่ยเพื่อนๆอย่าว่านะฮะ เขาทำมาก็อย่างเงี้ยเกะกะไปหมด นี่ฮะผมมาดูหลังคา นะหลังคานะฮะ ตรงเชิงชายก็คือใต้ท้องที่ก็ปูก็คือคือตีแบบแนวเรียบนะ slope ตามชันทัน แล้วก็เก็บช่องนกเข้าไปนะ บ้านหลังนี้นะครับ หน้ากว้างเลยครับกว้างหกเมตร นะและลึกเข้ามาข้างใน ห้าเมตรนี่ฮะผมให้ดู คือจากมุมนี้ไปมุมนู้นนะหน้ากว้างหกเมตรจากฝั่งนี้ไปด้านหน้าฮะก็คือห้าเมตร สรุปว่าก็แบ่งอย่างนี้ท่านผู้ชมเป็นระเบียงสองคูณหกเป็นห้องนอนสามคูณหก โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในบ้านดีกว่าครับ โครงสร้างอะอย่างด้านหน้าเนี่ยเขาใช้เสานี่เลยหน้าหน้าหน้าเจ็ด เสานั่นช่วงด้านหน้านะหน้าเจ็ดช่วงด้านหลังคือหน้าหกนี่ฮะหน้าเจ็ด บันไดขึ้นสามขั้นบันไดฮะ ขึ้นมาถึงตรงนี้ก็ปูด้วยไม้สักครับ ไม้สักขัดลายแต่ตีการตีร่องเนี่ยก็ตีห่างเป็นงานออเดอร์ครับท่านผู้ชมอ่ะผู้ชมต้องการให้ตีชิดก็ได้ครับ มาถึงขึ้นมาถึงก็จะเจอศาลาเลยฮะ ศาลาก่อนเลยครับเป็นรูปตัวเออ่าตัว L ครับฝั่งนี้สองเมตรยี่สิบฝั่งนู้นสองเมตรยี่สิบแล้วก็ฝั่งนี้ที่เหลือก็คือเป็นลูกกรงทางขึ้นบันไดนะฮะผมมาดูฝ้าเพดานนะฮะ การตีฝ้าเพดานตรง ซุ้มศาลาเขาเรียกตีข้าวลางลิ้นนะก็คือข้าวลิ่ม ครับผมแล้วก็เล่นอย่างนี้เลยครับหลุมตรงกลางแปดเหลี่ยม แล้วก็ห้อยไฟไว้ นะเรามาดูตรงระเบียงนะเชื่อมต่อศาลากับหน้าบ้านนะ สองเมตรคูณหกเมตรท่านผู้ชมล่องกว้างก็คือเวลากวาดขยะตกไปข้างล่างเลย นะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะทำเป็นเหลี่ยมออกมาห้าสิบเซน ก็ กว้างสอง กว้างหกลึกสองนะ มาดูบ้านนะลักษณะของบ้าน ประตูเป็นประตูสไลด์ครับ อ่านี่ผมสไลด์ออกเนี่ยสไลด์อ่าผมสไลด์ออกให้ดูทักฝั่งหนึ่ง นะฮะระดับประตูฝั่งนู้นก็สไลด์ออกมา อ่าฟักลูกทรงยาวแล้วก็นอนลงแล้วเล่นกระจกตรงตรง ตรงขอบขอบประอ่าประตูนะประตูสไลด์ ฝาบ้านเนี่ยเป็นฝาไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้อแข็งเสาเป็นโครงสร้างก็คือไม้เต็งนี่คือลักษณะของตัวบ้านนะครับ ตรงหลังคาตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นยื่นออกมาเป็นชั้นหนึ่ง ที่ก็บอกว่า อ่าเป็นรูป ดอกจิกตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของเขาครับดอกจิกนะฮะโอเคนะฮะนี่คือลักษณะของการทำบ้านของพี่หนึ่งสยามเดี๋ยวเราไปดูในห้องนอนนะประตูสไลด์ ผมสไลด์ออกข้างเลยครับพอสไลด์เข้ามาโอ้โหเลยฮะ อาจจะมีคราบฝุ่นนิดนึงเพราะว่าเขา หยุดการทำช่วงคือก็ทำเสร็จอีกนิดหนึ่งก็จะส่งลูกค้าแล้วครับอยู่ที่ ทางอีสานมาสั่งถึงนี่เลยครับพิจิตร ตรงนี้ห้องนอนนะฮะ กว้างหก ยาวหกนะฮะหน้ากว้างหกแล้วก็ลึกสามเมตรแต่ตรงนู้นดูว่ากว้างเยอะก็เพราะว่าเขาทำมุกยื่นไปอีกห้าสิบเซน อ่าเป็นฝาเฟียมฮะฝาเฟียมทั้งในและนอกหน้าต่างเขาเป็นหน้าต่างบานสวิงหรือว่าบานวีโก้ฮะท่านผู้ชมผมให้ดูนะเนี่ย เนี่ยฮะเขาเรียกบานสวิงหรือว่าวีโก้ ปิดเปิดนะปิดเปิดได้โอเคครับเล่นกระจกไว้ตรงกลาง นี่ฮะ ลักษณะของบ้านหลังนี้นะอ่าดูฮะท่านผู้ชมดู นี่ฮะกว้างขวางตรงนี้ทำมุกยื่นออกไปอีกห้าสิบเซนอย่างนี้ที่เห็น นะตามยื่นออกไปห้าสิบเซนก็ดูกว้างกว้างขึ้นแล้วก็มีประตูเปิดไปด้านหลัง นะโอเคครับมาดูฝ้าเพดานนะสองหลุม สองหลุมใหญ่ ฝ้าเพดานอ่ะนี่ฮะ เป็นรูปแปดเหลี่ยมผมถอยหลังนะผมถอยหลังมาเรื่อยๆก็ตรงนี้จะเจอหลุมอีกครับ ห้องสามเมตรคูณหกเมตรอ่าคุณเพื่อนสั่งออเดอร์มาใหม่ก็ได้นะขั้นห้องเลยตรงนั้น ขั้นห้องเลยครับตรงนี้ทำเป็นห้องรับแขกฝั่งนู้นทำเป็นห้องนอนประตูเปิดจากห้องรับแขกไปห้องนอนก็ได้แล้วทำมุกยื่นเหมือนกัน นะครับก็สามารถทำเป็นหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องนอนได้แต่นี่เป็นงานออเดอร์ครับก็สั่งทำ สามเมตรคูณหกเมตรครับอ่ะมาดูภาพรวมด้านนอกครับ เป็นไงครับเพื่อนๆบ้านทรงดอกจิก ผสมผสานกับปั้นหยาของพี่หนึ่งสยามในจังหวัด พิจิตรครับ คุณเพื่อนสนใจก็โทรมาสอบถามได้แต่หลังนี้ออกตัวนิดนึงนะครับว่าลูกค้าเอาแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าก็ลงสีใหม่แล้วก็จัดส่งตอนนี้อยู่หลังโควิดใหม่ๆก็ยังไม่ได้ส่งโอเคครับอย่าลืมถูกใจวิดีโอชุดนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สั่นกระดิ่งให้กิตติด้วยนะครับเดี๋ยวจะออกแบบบ้านไว้ใน channel ให้มากที่สุดครับวันนี้สวัสดีครับ